เป็นผักโอเคมาล้างผักกัน น้องไม่อยู่ เห็นเถอะลูก โอเคแล้วก็เปิดน้ำ และเทผักลงไปเลยจ้า ล้างสัก3น้ำเนาะ เวลาล้างสัก3น้ำเนาะ หลังจากเราล้างเสร็จเนี่ย เดี๋ยวเราก็เอาน้องเขาไปแช่เกลือ เดี๋ยวล้างให้หมดน้ำก่อน เดี๋ยวล้างไป เวลาเราเอาน้องไปแช่เกลือเนาะน้องเขาจะหดอีกเยอะเลย แช่สักประมาณ 30 ถึง 40 นาทีคนอื่นเขาประมาณเป็นชั่วโมง2ชั่วโมงอ่ะเดี๋ยวเราลองแค่40 นาที โอเคเนาะ นี่เดี๋ยวเราก็จะเอาน้องเขานะไป เขาเรียกว่าอะไรอะ ไปคลุกเกลือนะแล้วก็เดี๋ยวน้องเขาจะหดโอเคเดี๋ยวมาดูวิธีจ้า โอเคอันนี้ก็เป็นผักของเราที่เราได้มานะจ๊ะเราก็จะเอาน้องเขาเนี่ยมาใส่เกลือ ของปลาเนี่ยจะใช้เป็นเกลือดำหิมาลัยนะคะ ตัวนี้จะเป็นของสวนปานะเนาะ ก็ เขาจะมีวิตามินอะไรเงี้ยเยอะกว่าคนอื่นเนาะโอเคเดี๋ยวลองใส่ไปดูนะจ๊ะ เกลือตัวนี้มันจะมีรสชาติหวานเนาะ เราก็ใส่ไปเลย หนึ่ง สอง ไม่ต้องกลัวเค็มเนาะเดี๋ยวเราก็ต้องมาล้างออกอยู่ดี โอเคประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวไปคลุกเขาเนาะเดี๋ยวน้องเขา ก็จะ เขาเรียกว่าอะไรอะ ดึงน้ำของตัวผักกาดเนี้ยออกมา เราก็คลุกเคล้าเข้าไป เราทำกินเองเนาะไม่เป็นไร เห็นไหมแค่นี้มันก็แบบสลดแล้วอะโดนเกลือไปนิดหน่อยเนาะ เดี๋ยวเขาจะมี น้ำออกมา เยอะเลย แช่ไว้สัก2เจ้าอื่นเขาแนะนำมาว่า2ชั่วโมงเนาะแต่ปาจะลอง40นาทีก่อน คิดว่ามันน่าจะได้ ไม่ต้องตกใจนะเพื่อนๆที่มันดำๆมันเป็นเพราะสีของเกลือเนาะ ตอนแรกจะเอาเกลือชมพูมาแต่ อยากได้เป็นเกลือนี้ ลองดู เรามีอะไรเราก็มาลองทำไปไม่เป็นไรหรอกเรากินเองเนาะ เดี๋ยวปล่อยเขาไว้เนาะ เดี๋ยวเขาก็ จะดึงน้ำของน้องผักออกมา เดี๋ยวเราไปเตรียมซอยผักอย่างอื่นนะจ๊ะ โอเค ขั้นตอนต่อไปนะจ๊ะ เราก็จะมาเตรียมผักเนาะ ผักก็จะมีอะไรที่เราจะเตรียมก็จะมีแครอท แล้วก็หัวไชเท้า แล้วก็ต้นหอมเนาะที่เราจะหั่นเป็นแว่นๆไว้เนาะ แล้วเดี๋ยวเอาไปล้าง โอเคจ้า อันนี้ก็จะทำแป้งเปียกกวนเนาะ ใส่น้ำตามที่ปาบอก แล้วก็ใส่2ช้อน คนให้เข้ากัน แล้วเอาไปเทน้ำร้อนจ้า แล้วกวนเด้อ แล้วกลับไปดูผักกาดของเรา โอ้โห น้องน้ำเยอะมาก เอาไปล้างจ้า จ้า นี่ก็4น้ำ5น้ำแล้วเนาะ ป๊าชิมก่อนว่าผักมัน กรอบๆ มีรสเค็มอยู่เนาะ เราก็ไม่ต้องปรุงเต็มแล้ว เพราะว่า น้องเขา แล้วเราก็ทำให้มันแบบ สะเด็ดน้ำ โห หดมากอะ เหลือแค่นิดเดียว เป็นสีของเกลือดำเนาะไม่ต้องตกใจนะจ๊ะ โอเคเดี๋ยวไปทำขั้นตอนเปียกลงไปเนาะ แล้วก็แอปเปิ้ล หัวหอม ที่เราซอยเตรียมไว้เนาะเดี๋ยวเราใส่ไปให้หมดเลย ใส่ไปทุกอย่างเลยนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวไปปั่นน้อง มันจะมีอะไรบ้างมันมีแอปเปิ้ล มีกระเทียม มีข่า แล้วก็มีหัวหอมมีแอปเปิ้ลกับแป้งเปียกแล้วเดี๋ยวเราไปปั่นเข้าด้วยกันจ้ะ นี่เนาะก็จะได้ประมาณนี้ เป็นน้ำน้ำอย่างนี้เนาะ โอเคแล้วเดี๋ยวเราเตรียมส่วนผสมทุกอย่างแล้วเดี๋ยวเรามา คลุกเคล้าน้องกิมจิมาทำน้องกิมจิกันเนาะ โอเคค่ะมาเริ่มกันเลยเนาะอันนี้เราก็ได้เตรียม นี่อันนี้ก็จะเป็น น้ำมีส่วนผสมก็คือปลาจะได้ปั่นรวมกันไปหมดแล้วเนาะอย่างที่ปลาได้ทำ คลิป อธิบายการทำไปแล้วเนาะอันนี้ก็จะเป็นเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็จะเป็นตัวผักเนาะที่ปลาได้ไปล้างน้ำแล้วก็สะเด็ดน้ำออกมาแล้วให้เขาหมาดๆแล้วก็ส่วนผสมต่อไปก็จะเป็นพวกผักเครื่องเคียงที่ เราได้หั่นและเตรียมไว้หมดแล้วเนาะ มีแครอทมีหอมมีแอปเปิ้ลแล้วก็ มีหัวไชเท้าเนาะอันนี้เตรียมไว้หมดแล้วแล้วก็จะมีพวกเครื่องปรุงเนาะปาก็จะใช้เป็นน้ำมันน้ำตาลมะพร้าวอันนี้เป็นของส่วนปานะเนาะ อันนี้ก็เหมือนกันจ้ะเกลือดำหิมาลัยดำเนาะเป็นของส่วนปานะเหมือนกัน น้ำปลา อันนี้เป็น ของเป่าฮื้อเนาะพวกคีโตอะไรเขาก็จะกินกันปาก็จะพริกแพงมาใช้เป็นพริก เผ็ดมากอันเนี้ยพริกสดเผ็ดมากคือกิมจิมันจะไม่ค่อยเผ็ดใช่ปะแต่ปาก็แบบอยากจะลองใส่ดู อันนี้ก็เป็นซอสเกาหลีเนาะ ปาก็จะใส่หมดเลย สีเขาจะแดงแต่เขาจะไม่เผ็ดเนาะ โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะว่าจะใส่อะไรเป็นอันดับแรก ตัวนี้เลยนะจ๊ะ ใส่ไปให้หมดเลยเนาะ หอมมากๆชุบ ต่อไปจ้ะเราก็จะใส่ นี่ ใส่ไปให้หมดเลย เราก็คนให้เข้ากัน หอมมาก ให้ตายเถอะ โอ้ my god หอมมากๆเลยนะเพื่อนๆแล้วปาก็จะใส่พริกไทยลงไป พริกแห้งของคนไทยนะใส่ไปก่อน1ช้อน ดูว่ามันจะเผ็ดหรือเปล่า เดี๋ยวเราค่อยชิมเนาะ กวนน้องให้เข้ากันก่อน ระวังด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวพริกเขาจะเข้าตา หอมมากๆมาจ้ะ ชิมว่าเผ็ดไหมถ้าไม่เผ็ดเดี๋ยวค่อยเติม โหโคตรเผ็ด ปาว่าพอแล้วแหละ เผ็ดแล้วนะเพื่อนๆโอเคต่อไปเดี๋ยวเรามาปรุงกันเนาะ โอเคใส่เกลือดำค่ะ ปาก็จะแบบโรยๆอย่างนี้ไปเนาะ เกลือดำตัวนี้มันจะมีความหวานเบาๆ ปาใส่แค่1จิกมือนะคะแล้วก็ จะใส่น้ำปลา1ช้อนโต๊ะ นี่นะ1ช้อนโต๊ะจะใส่น้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะเหมือนกัน ก็ตีแป๊บนึง ก็คนน้องเขาให้เข้าละลายเข้าด้วยกันเนาะ ตัวน้ำตาลทรายเขาละลายง่ายเนาะเนี่ยเห็นไหมเมื่อกี้เพิ่งใส่ไป เขาละลายแล้ว คนไปเรื่อยๆเลย หอมมากเลยอะเพื่อนๆตอนเนี้ย จะคนไปทางไหนก็ได้นะแล้วแต่เพื่อนๆขอแค่ให้มันเข้ากันก็พอแล้วก็ชิม อีกทีหนึ่งจ้ะ โอเค ได้ที่แล้ว แต่ปาทำเป็นรสเบาๆนะ ไม่ได้ทำแบบรสจัดเลย ถ้าเพื่อนๆแบบชอบเปรี้ยวเผ็ด ชอบน้ำปลา ชอบเค็ม ชอบหวานอะไรเงี้ย เพื่อนๆใส่ได้ตามใจชอบเลยเนาะ โอเค เราก็มาใส่ผักที่เราได้เตรียมไว้เลยนะคะ ใส่ไปเลย อันนี้เป็น แอปเปิ้ล อันนี้เป็นน้องหอม อันนี้เป็นอะไร หัวไชเท้าลืม นี่ ใส่เข้าไปเลย แล้วเดี๋ยวเราคลุกเข้าด้วยกันเนาะ คลุกไปเลยจ้ะ ผัก เน้นๆ ผักเน้นๆ นี่ เอาใจคนรักสุขภาพนะจ๊ะ กิมจินี่คือกินแล้วมันดีมากเด้อ มันดีต่อระบบขับถ่ายเรามากๆเลยเนาะ มันช่วยเร่งอัตราการ ขอโทษค่ะ เผาผลาญในร่างกาย ช่วยให้ผิวพรรณแบบ เปล่งปลั่งดูดี โอ้โห คือน่ากินว่ะ <laughs> ทำเองน่ากินเอง ค่ะ นี่พอเราคลุกเข้าด้วยกันเสร็จแล้วใช่ไหม เราก็ใส่พระเอกของเราไปเลย นี่ น้องอะไร น้องผัก กาดนั่นเอง คลุกเคล้าเข้าด้วยกัน โอ้โห น่ากินอะไรเบอร์นี้ เนี่ย ทำเองคือแบบไปซื้อผักมาประมาณ100กว่าบาทเนาะ ไม่ต้องไปซื้อกินดูดิ โอ้โห น่ากินว่ะเพื่อนๆ ปาทำกินเองเนาะ อารมณ์แบบลองสูตรว่างั้น เราก็มีดัดแปลงเนาะ ดัดแปลงเป็นใช้พริกแห้งไทย ในคลิปเขาใช้พริกของเกาหลี เป็นพริกป่นกับพริกป่นหยาบ พริกป่นกับพริกหยาบอะ แต่อันนี้เรามา พลิกแพลงเป็น พริกไทยของเรา เนี่ย ปาว่ามันก็ค่อนข้างที่จะเผ็ดแล้วนะที่ปาชิม ปาก็เลยเอาเท่านี้ดีกว่า โอเคเพื่อนๆ นี่ก็ น่ากินว่ะ ไม่คิดว่ามันจะหน้าตาดูดีขนาดนี้เนาะอ่ะแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาน้องเขาไปใส่ในโหลนะจ๊ะ ปาก็เตรียมโหลไว้แล้ว เขาบอกว่าประมาณ48ชั่วโมงถึงจะกินได้48ชั่วโมงจริงนะเปล่า นี่ก็เป็นโหลนะที่ปาได้เตรียมไว้ นี่ โหลเอาไว้ดองจ้ะ เดี๋ยวเราก็เอาน้องใส่โหลวันนี้เนาะ
มาค่ะ ใส่โหลกัน เสร็จแล้วค่ะ
นี่จ้า กิมจิแสนอร่อยบายปอปานะจ๊ะ อันนี้ก็ ปาคาดว่าน่าจะกินได้แค่ประมาณอาทิตย์2อาทิตย์ อาทิตย์เดียวน่าจะหมด <laughs> ชอบกิน อุ้ยเราทำเยอะมากเลยเนอะแบบตอนที่มันยังไม่หดอ่ะมันเยอะจริงๆ อันนี้คือแบบ รักมากเลย ครั้งแรกที่ทำแล้วก็เป็นสูตรแบบใส่พริกเนาะ ใส่พริกแบบพริกของเราไม่ใช่พริกเกาหลีเนาะมันก็จะมีความแบบเผ็ดนิดนึงโอเคเพื่อนเพื่อนเพื่อนชอบเนี่ยไปทำตามได้เลยนะก็ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามให้กับเพจ Pladraw แล้วก็ช่อง pladrawstyle ด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะจ๊ะขอบคุณนะที่ดูกันจนจบนะจ๊ะ เดี๋ยวอาจจะมีคลิปมาทำมากินโชว์ว่ามันจะอร่อยไหม